สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ Cash ก็จะพามาดูวิธีการเก็บสต็อกนมแม่ค่ะ ซึ่งเจ้าตัวเล็กของแคทนะคะ ตอนนี้มีอายุครบ สาม เดือนแล้วค่ะ ซึ่งเจ้าตัวเล็กเนี่ยเข้าเต้า Cash นะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ แล้วก็จะมีช่วงเวลากลางคืนที่เขาหลับนานถึง หก ชั่วโมง ทำให้เราได้มีเวลาสต็อกถึง สอง ครั้งด้วยกัน เริ่มแรกเราก็ปั๊มนมเก็บสต็อกไว้ค่ะ ปั๊มไว้แบบนี้เลยค่ะ หลังจากปั๊มนมเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาเทใส่ขวดไว้ตามปริมาณที่เราต้องการในทุกๆวันนะคะ แค่ต้องการทั้งหมด ห้า ออนซ์ในทุกๆวันนะคะ เพราะเก็บใส่ถุงนั้นค่ะ ก็เทรวมกันแบบนี้ได้เลยค่ะ แล้วก็นำไปแช่ตู้เย็นนะคะ ส่วนในระหว่างวันที่ลูกเข้าเต้าเราหนึ่งข้างนะคะ อีกข้างหนึ่งนะคะ ก็จะใช้กรวยสุญญากาศนะคะ จุบนมไว้อีกข้างหนึ่งนะคะ เราก็จะได้นมมาแบบนี้เลย แล้วก็เทผสมรวมกันไปเลยค่ะ ปริมาณออนซ์ที่แค่ต้องการก็คือ ห้า ออนซ์นะคะ ก็เทผสมรวมกันไปจนกว่าจะถึง ห้า ออนซ์ แล้วก็นำไปแช่ตู้เย็นค่ะ เราจะสะสมนมให้ครบเนี้ยนะคะ ภายใน หนึ่ง วันค่ะ พอครบ ห้า ออนซ์ตามที่เราต้องการแล้วนะคะ เราก็จะไปใส่ถุงค่ะ ใส่ถุงนมแม่กันนะคะ ไปกันเลยนะคะ ก็จะเขียนไว้แบบนี้ค่ะ เขียนวันที่ปริมาณออนซ์นะคะ ลำดับของถุงนะคะ ตอนนี้มาถึงที่ถุง หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ แล้วค่ะ พอเทใส่ถุงครบ ห้า ออนซ์แล้วนะคะ หลังจากนั้นเราก็ไล่อากาศออกจากถุงค่ะ ปิดปากถุงแล้วก็นำไปแช่ช่องฟรีซจ้า การที่แช่ช่องฟรีซช่องแบบนี้นะคะ แบบสองประตูค่ะ จะอยู่ได้นานถึง สาม เดือนนะคะ สูงสุดถึง สาม เดือน หลังจากนั้นเนี่ย ผ่านไปนะคะ สี่ถึงห้า ชั่วโมง พอนมแช่แข็งนมสต็อกแม่เราเนี่ย แข็งเรียบร้อยแล้วนะคะ แคทก็จะเอาไปรวมที่ถุงเดียวกันนะคะ ก็คือเป็นถุงเก็บสต็อกทั้งหมดได้ แปดถึงสิบ ถุงแบบนี้เลยจ้า ถุงแบบนี้ก็จะเก็บได้ประมาณ แปดถึงเก้า ถุงนมแม่นะคะ ก็จะอยู่ที่ลำดับ แล้วก็จะเขียนลำดับไว้ค่ะ ลำดับที่ หนึ่งร้อยแปดสิบห้าถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบหก นะคะ ช่วงวันที่เท่าไหร่เงี้ยนะคะ แล้วก็เก็บไว้ พอเราเก็บไว้แบบนี้เรียบร้อยแล้ว ครบถุงตามที่เราต้องการนะคะ แคทก็จะย้ายไปที่ตู้แช่นมแม่ค่ะ ซึ่งตู้แช่นี้นะคะ จะทำให้แช่นมแม่ได้นานถึง หก เดือนถึง หนึ่ง ปีเลยด้วยกันค่ะ ตั้งอุณหภูมิติดลบแช่แข็งไว้เลยค่ะ แล้วก็ตู้แบบนี้นะคะ จะอยู่อย่างที่บอกค่ะ นาน หก เดือนถึง หนึ่ง ปีเลยค่ะ ส่วนตัวแคทเองนะคะ ลูกเข้าเต้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ได้เท่านี้ก็ดีแล้วค่ะ แล้วก็จะเก็บเป็นถุงแบบนี้นะคะ เก็บเรียงไว้เรียงไว้นะคะ เขียนวันที่บอกด้วยค่ะ หลังจากนั้นถ้าตอนที่เราจะแกะกินนะคะ นั่นก็เป็นอีกวิธีหนึ่งเนาะ การแกะกินนั้นนะคะ ก็จะเริ่มจากถุงที่เราปั๊มถุงแรกก่อนเลยนะคะ มาเริ่มให้เขากิน แต่จะให้เขากินตอนไหน แคทจะให้เขากินตอนที่ แคทหยุดให้นมจากเต้าแล้วนั่นเองค่ะ เท่านี้ก่อนนะคะ เจ้าตัวเล็กร้องแล้ว ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย